น้องแฟนที่เคารพครับ นางเอกที่สู้ชีวิตบนผืนเวทีการแสดงลิเกอาชีพ มาตั้งแต่น้อย จนได้จบปริญญาตรีด้วยความเมตตาของพี่น้องส่งเสีย ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับพระเอกนำชัยบุญมากและนางเอกผู้นำทีมงาน
เธอ
ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่
จะตั้ง ตาให้นำชัย คอยเจอ
ยักคิ้วด้วย
ไม่เห็นหน้าน้องที่ต้องมองยืนเหม่อ สวยจริง นะเออเมื่อแรกเจอ ถูกใจ
สักกี่ปี
ตลอดด้วย
ดู ท่าที สมัยนี้เชื่อไม่ได้
ใครเขาว่า
ทำเป็นเจ้าชู้ หวังเป็นคู่ เคียงไกล ไม่นานก็มี แล้วไปมี รักใหม่ ลองกันเมื่อไร แล้วพี่นำชัยต้องเจอด
พู
ี
ดจาที่ไม่ได้มาหวานล้อ
อุ้ย
ได้กอดได้หอมนำชัยก็พร้อม วิ่งหนี หัวใจดวงเก้า จะคอยเฝ้าทุกนาที รักแท้จริงรับรองไม่มีงอแง
ขอ แค่ห่วงใย ถ้าพี่นำชัย นั้นมีใจ รักแท้ อย่าวิ่งกอยเอา ลืมลูกสาวพ่อแก่
น่ารักกันมากเลยคนนี้
ต้องใจกล้า รีบไปหา พ่อแม่ ถ้าพี่ รักไม่แน่ อย่าเพิ่งท้อแท้ นะพี่ นำชัย
พร้อมดาวตลกน้องโอมี่ยอดรักดาวตลกคู่ใจ
ชุดใหม่น่ารักอ่ะ
ขอบใจนะที่ชม
นานๆมีครั้งจู่จีกันน่าดูเลยนะแม่นวล คิดถึงอายเขาคนเยอะแยะ
อายทำไมวะ
ดูสิ
วันที่2 นี้อย่าลืมเป็นกำลังใจนะครับ
ถ่ายรูปอย่างเดียวไม่พอถ่ายวิดีโอด้วย
มหกรรมลิเกการกุศลแก่วัดท่าคาน้อง
เธ
วันที่2นี้
ผู้จาที่ไม่ได้มาหวานล้อมถ้าได้กอดได้หอมน้ำใจก็พร้อม นี้ จะรักดวงเก้าจะคอยเฝ้าทุกนาทีเชื่อนะคนดีรับรองไม่มี งอแง
ขอบพระคุณมากๆเลยครับ
ห่วงใย
รางวัลน้ำใจ
น้ำใจ นั้นมีใจ รักแท้ อย่าวิ่งโกยเอาลืมลูกสาว พ่อแก่
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณ
ขอบคุณค่ะ ต้องใจกล้า รีบไปหา
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจครับ
พ่อแม่ ถ้าพี่ รักแน่อย่าเพิ่งท้อแท้ นะพี่ นำชัย
นี่คือความรักและความเมตตา
ขอบคุณค่ะ
ที่มอบให้
มองอะไร
สบู่ตาครับ
ไม่เจอหน้าเจอตานานเลยนะพี่เนี่ย
ความรักของขุนศึกมเหสวนกับเกียงระทานางวรูนจ้ะ
ตายพบพี่ขุนพี่ขุนพี่ขุน
เหมือนชีวิตฉันเลยเป็นเมียประธาน
เจอค่านมลูกก่อน
ผู้จาที่ไม่ได้มาว่าล้อถ้าให้พี่กอดพี่หอมน้ำใจก็พร้อม นี้
ขอบพระคุณครับรางวัลน้ำใจมอบให้กับองค์พี่และพระเอกนำชัย
จะรักดวงเก้าจะคอยเฝ้า ทุกนาทีเชื่อนะคนดีรับรองไม่มี
ลูกหมีรับรางวัล
งอแง
ขอ
เป็นไง
แค่ห่วงใย ถ้าพี่นำใจ นั้นมีใจ รักแท้ อย่าวิ่งโกยเอา ลืมลูกสาว พ่อแก่
มึงจะเปลี่ยนกี่ชุดเนี่ยฮะลูกหมี
ต้องใจกล้า รีบไปหาพ่อแม่ ถ้าพี่ รักแน่อย่าเพิ่งท้อแท้นะพี่ นำชัย
น่าอิจฉาจริงๆเลยคนมีความรัก
แจ๊ รักแน่
รักจริงเปล่า
จริง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
พูดจริงเปล่า
พูดจริง
รักจริงนะ
รักจริง
ขอครึ่งหนึ่งได้ไหม
เคลียร์กับเก้าไปก่อนนะแจ็คแล้วเดี๋ยวมาเคลียร์กับโอมด้วย
แม่หนูยังมาไม่ถึง
อย่าเลย อย่าขอพี่เลยพี่กำลังเก็บเล็กผสมน้อย ช่วงนี้งานห่างอยู่ด้วย พี่แจ๊ครักแน
ขอบพระคุณนะ ขอบพระคุณมากๆ
่ จะคอยดูแล ดวงเก้า ตลอ
นี่แหละครับ
ด ไป
นางเอกดวงเก้าลูกสา ก็แก่และพระเอกคู่บารมีครับนำชัยบุญมา
ใคร
พระเอกจากจังหวัดนครปฐม
ของคุณ ลูกจากรัก